อุ้ยเสียงนก นกกระจิบร้องดูไปดูนกหน่อย อันนี้ก็คือบรรยากาศในสวนก็อาจจะรกนิดนึงนะคะ อุ้ยเสียงนก ไปดูนกหน่อยสิ อุ้ยนกมันมา ดม อันนี้ก็คือต้นมะเดื่อของเรานะคะทุกคน มะเดื่อ กอใหญ่มาก มะเดื่อนี้ เริ่มแทงยอดออกมาแล้ว มะเดื่อเขาจะ มีผลนะคะ นี่ มะเดื่อเขาจะมีผล มาพร้อมกับใบนะคะทุกคน อันนี้ก็คือ ผลน้อยๆเริ่มออกมาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือต้นเชอรี่นะคะทุกคน ต้นเชอรี่ก็ออกดอก เต็มต้นแล้วนะคะ แต่ มัน แสงมันทำให้มองไม่เห็น ขาวเต็มต้นเลยทุกคน อันนี้ดอกเชอรี่ประมาณนี้ค่ะ ดอกเชอรี่ นี่ค่ะ ดอกเชอรี่ กิ่งนี้เต็มเลย กิ่งนี้เต็มเลยแต่มองไม่เห็นเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะสวย อันนี้ก็คือแอปเปิลนะคะแอปเปิลนี้ยังไม่บาน แอปเปิลต้นนี้ดอกสีชมพู แอปเปิลเขาก็มีดอก หลายสีนะคะแล้วแต่พันธุ์ บางต้นก็สีขาว ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นออกชมพูนะคะชมพูเข้ม สวย แอปเปิลต้นนี้เป็นต้นที่อร่อยมากๆเลย ดอกทิวลิปก็เริ่มมี บานมาบ้างแล้วนะคะ ปีนี้ดอกทิวลิปของเราดอกเล็กมากเลยทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่า เราไม่ค่อยได้ดูแลใส่ใจ มันเลย ดอกเล็กมาก หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่า กอเขาใหญ่ขึ้นแล้วเขาก็ต้นมัน มีต้นเยอะไปหน่อย ลำต้นก็เลยเล็ก ก็เลยส่งผลให้ดอกของเขาเล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกนาร์ซิสซัสนะคะ ดอกนาร์ซิสซัส ดอกอันนี้จะบานได้ หลายวันเลยนะคะทุกคน สวยมากๆเลย แดดมาแล้ว ตั้งแต่เช้าแดดเพิ่งมา มาตอน จะ5 โมงเย็นแล้ว ตอนนี้เวลาเป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลา เกือบ5 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน แดดเพิ่งมา ปกติฝนตกทุกวันค่ะ มีวันนี้แหละฝนไม่ตก ก็เลยได้แวะมาเก็บบรรยากาศ ในสวนสักหน่อย ก็ไม่มีอะไรหรอก ขอสวนรกมาก ไม่มีเวลา มาดูแลมาทำอะไรเลย มาฟังเสียงนก เพราะในสวนก็จะมีนก นกเขา นกกระจาบ นกอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็คือทิวลิปดอก สีแดงเข้มนะคะ สวย ส่วนอันนี้ทิวลิปเตี้ย สีแดงสด สวยเหมือนกัน สดมากทุกคน อันนี้สีม่วงคือสีบานเย็น สีม่วงบานเย็นสวยมากเลยทุกคน อันนี้สีชมพู สีชมพูโอรส สวย ชมพูโอรสก็สวย อันนี้ชมพูม่วง ม่วงบานเย็นนะคะ ชมพูโอรส นี่ค่ะ มีแค่นี้แหละทุกคน นี่ค่ะ เจ้าก้อนดำ ตามไปทุกที่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจ้าก้อนดำ สวัสดีครับ ต่อไปก็จะได้มาเข้าสวนบ่อยๆแล้วนะ เสียงผึ้ง เสียงผึ้งตอมดอกไม้ เกสรดอกไม้ นกในสวนก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ มีทั้งนกพิราบ นกเขา นก อุ้ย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  นกอะไรบิน สวยมากเลย นี่ อันนี้ก็สนใจเสียงนก ช่วงนี้ก็จะชอบเข้าสวนนะคะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ปกติฝนจะตกโปรยๆทุกวัน มีวันนี้แหละฝนไม่ตก แต่ก็แดดก็เพิ่งจะมานะคะ เพิ่งมาตอนเนี่ยประมาณเกือบๆ5 โมงเย็นละ มีแดดตอน5 โมงเย็น ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ Pia Pattaravade ด้วยนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ไหนรอ หันมาเลย